สวัสดีครับผมและต่อจากนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านชมบรรยากาศ Smart Farm 101 ของมอฟาอีสเทิร์นนะครับ ไปชมกันเลยนะครับผม อาจจับกล้องแป๊บนึงนะหล่อใช่ไหมล่ะ เอาต่อต่อต่อนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว solenoid ครับผม ตัวนี้ทำหน้าที่ในการเปิดปิดน้ำด้วยการใช้ไฟฟ้านะครับเอ๊ะเสียบเสียบอันนั่นไงครับ จริงๆแล้วก็ต้องต่อไฟฟ้าเข้ากับตัว solenoid นะครับ แล้วก็เพื่อควบคุมด้วยไฟฟ้าว่าเปิดหรือปิดวาล์วน้ำดีนะครับผมก็เป็นตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตัวท่อมันเนี่ยมันก็จะพอดีกันเลยนะ ผมอะวางแผนไว้หมดแล้วต่อท่อ 2 นิ้ว 1 นิ้ว 1 ครึ่งนิ้วเนี่ยต่อวางต่อวางเนี่ยนะครับ เอาละไปดูกันซิว่า เราจะเสียบไฟไว้ทำหน่อยอะไรนะครับ ไปดูตรงนู้นดีกว่า โอ้โหนั่นคือโซลาร์เซลล์ใช่ไหม ใช่แล้วมันเป็นโซลาร์เซลล์ทำให้เราไม่ต้องใช้ไฟที่มหาวิทยาลัยนะครับอธิการบอกชอบมากชอบมากหนุ่ย <laughs> ต่อไปเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในสถานีส่งของโซลาร์เซลล์นะครับ ข้างในนี้ครับข้างหลังไม่ใช่กล่องผมนะครับ มันเป็นกล่องเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอาละครับเข้าไปในทุลักทุเลหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มืดๆนะ มีตะแกรงกั้นด้วยนะครับ ระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะหนุ่ยไม่เป็นไร นี่ครับนี่ครับนั่นนี่ก็คือตัวสมองกลนะครับ พัฒนาโดยอาจารย์เล็กนะครับ นักวิจัยคู่กับผมเองนะครับ ในหัวข้อนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบอร์ดที่พี่เล็กพัฒนาขึ้น เขียนลายเองปริ้นลายเองส่งไปที่ประเทศจีนแล้วส่งกลับมาที่เมืองไทยนะครับไอตัวเล็กๆนี่เรียกว่า Node CPU นะครับ Node EDU หรือ Node NCU สักอย่างนึงนะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับ มีเลข32คือ32บิต แล้วก็มีตัวชุดคำสั่งอยู่ 4 ชุดคำสั่ง ว่าจะเปิดน้ำตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ว่าจะทำอะไรเปิดปั๊มน้ำก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตกพื้นหรือเปล่าถ้าเอาเซ็นเซอร์อยู่ตรงนั้น เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวัดอุณหภูมิและความชื้น ถ้าเกิดว่าในแปลงของเราเนี่ยพืชต้องการความชื้นเยอะๆ และถ้าเกิดความชื้นมันตกเราก็ต้องพ่นละอองน้ำใช่ไหมไอ้ตัวนี้แหละคือตัวสมองกลคนอัจฉริยะนี่คือ Smart Farm เริ่มต้นดีๆนี่เอง มันมีอยู่ 4 ตัวแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะทำอะไรกับมันนะครับ ผมก็ยังคิดไม่ออกได้แต่ว่าจะเปิดสปริงเกอร์รดน้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับ และนี่ก็คือตัวปั๊มน้ำขนาดเล็กเอามาทดสอบดูว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับนี่จะเป็นบอร์ดตัวทดลองนะครับต่อไปต่อไป นี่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 อันนี้คือบอร์ดจริง ๆ เลยนะเนี่ยนี่ตัวจริง ๆ เลยเนี่ยแบบมีพร้อมมีสายพร้อมเสียบปลั๊ก plug and play ข้างบนนี้ก็จะเป็นตู้อะไรตู้อะไรตู้ไฟฟ้าตู้ไฟฟ้านะครับ ที่เห็นสีเหลืองๆนั่นคือ ตัวแผงวงจรควบคุมไฟฟ้า ตัวนั้นคืออินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เข้าตัวไฟไฟมาจากโซลาร์เซลล์ข้างบนลงมาข้างล่างข้างล่างเก็บเป็นแบตเตอรี่ เปิดสวิตช์ตีดไฟก็ทำงานแล้วนะครับ เปิดเบรกเกอร์ตึ๊กนะไฟไม่ดูดนะครับตอนนี้ผมปลอดภัยดีครับ แล้วก็มีไฟออกมาข้างนอกนี่ตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับตัวชุดควบคุมนะครับแล้วก็เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สั่งงานตามเงื่อนไขเช่นเปิดน้ำตอน 8 โมงปิดน้ำตอน 8 โมง 15 ตัวที่ 1 ถ้าเกิดน้ำไม่แรงก็เปิดตัวที่ 2 ตอน 8 โมง 15 ถึง 8 โมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับอันนี้คือบรรยากาศมอฟาตอนกลางคืนครับตอนนี้ก็ประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆแล้วของวันที่ 10 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 หมอกที่เห็นนะครับเป็นหมอกมาจากตัวพ่นหมอก ตอนแรกผมซื้อตัวสปริงเกอร์มาน้ำมันเลอะเต็มส่งติงเลยครับเลยเปลี่ยนใหม่เป็นแบบตัวพ่นหมอกนะครับตัวพ่นนี้ตัวหนึ่งก็25 บาทซื้อแย่ครับโง่ครับไป ต้องซื้อที่ Global House ครับ5ตัว75 บาทโอ้โหซื้อ5แถม2ซื้อ2ซื้อ3แถม2อะไรประมาณนั้นนะครับ ครับพาไปดูต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่จุดที่ผมจะปลูกต้นเมลอนในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย จะทำโดมแล้วก็จะให้มันแบบ โตเองอัจฉริยะนะครับถึงเวลาให้น้ำถึงเวลาให้ปุ๋ยไม่ใช่สิถึงเวลารดน้ำนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยเนี่ยเราต้องให้เขาให้ไปให้เขาเอง เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่ดูเป็นต้นเนาะไม่ใช่ระบบแบบ อะไรนะผักไฮโดรโปนิกอะไรเงี้ยต้องให้น้ำในหลอดอย่างเงี้ยแต่ก็ทำได้นะ เข้าไปไม่ได้นะครับตอนนี้พอดีว่าตัวสปริงเกอร์ผมเปิดไว้เป็นระบบตัวเดียวเปิดทั้งฟาร์มนะครับมันก็จะเปียก ข้างบนนี้แม่ก็เป็นไฟครับให้รู้ว่ามีไฟฟ้าอยู่นะไฟไม่ได้โกหกนะไฟ นี่ครับโอ้ยตอนเช้าก็สวยมากเลยนะครับแต่ผมไม่เคยตื่นมาดูนะมาสายตลอดนะครับ นี่เลยนี่คือตัว solenoid ตัวที่2แต่ว่ายังไม่ติดตั้งนะครับผมทำรอไว้ก่อนนะครับเปิดดูดิเปิดดูดิอ่ะเปิดแล้วเห็นไหมครับ สายข้างในก็ต่อมาจากตัว control เมื่อกี้นะโอ้โหตัวนี้บอกได้เลยว่า หลังจากที่ประกอบมาสัก 3-4 วันเนี่ย รู้เรื่องการต่อข้อต่างๆดีขึ้นเยอะนะครับแล้วต่อสวยแล้วดูสิเห็นไหมวางลายมีกิ๊บพร้อมเลยดูทางเดินมีบล็อกนะฮะเห็นไหมฮะปลูกผักตามบล็อกเลยสวยจริงๆเลยนะครับ กลับมาฟังหนุ่ยต่อนะครับหนุ่ยก็จะพูดอะไรต่อไปหนุ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วหนุ่ยจำไม่ได้แล้วแต่หนุ่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบ smart farm เนี่ยครับเหมาะกับเกษตรกรทุกคนเลยนะครับ ใครใครทำก็ได้นะครับและยิ่งถ้าเกิดใครมีลูกมีหลาน มาลองมาคุยกันนะมาลองฝึกกันนะกับทีมครูอาจารย์มอฟาอีสเทิร์นเนี้ยอาจจะเป็นผ่านหลักสูตร ก็ได้นะหรือว่าจะมาเรียนหลักสูตรปริญญาตรีที่เป็นเรื่องกับดิจิตอลมาก็ได้หรือว่าจะมาเป็นหลักสูตรระยะสั้นเกี่ยวกับ smart farm ก็ได้น่าสนใจนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจากนี้ผมก็จะไปติดตั้งต่อนะครับในพื้นที่อำเภอสารภีนะครับแล้วก็ อำเภอฮอดนะครับ เพราะว่าติดค้างกันอยู่นานมากเลย เนื่องจากว่าอุปกรณ์มันเช็คไปเช็คมาซ่อมไปซ่อมมาย้ายไปย้ายมากว่าจะลงตัวเป็นตัวนี้ได้เนี่ยนะครับ แล้วก็เพื่อความมั่นใจเนี่ยเราก็ต้องทดสอบตัวเองก่อนว่า มันทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว ถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการวางโครงสร้างเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะประกอบที่เป็นตัวสมองกลผ่านบอร์ด ผ่านฟังก์ชันการใช้งานเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ติดตั้งนะครับ ดูปลูกพืชจริงๆเลยนะครับ แล้วควบคู่ไปกับการเผยแพร่ความรู้ การแลกเปลี่ยนความรู้กับชุมชนในพื้นที่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ผม ก็ ไม่รู้ยังไงต่อแล้วก็ ชวนเลยแล้วกันนะครับ ก็สนใจเนาะ ในภาควิชาของ เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็มีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ พร้อมที่จะ แบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด น้องๆม.6 ที่แบบว่ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกร หรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ม.6 เนี้ย แล้วอยากจะ upskill เรื่องของการทำเกษตรแบบ farming แบบอัจฉริยะเนี่ย ก็แนะนำนะครับที่มอไฟเซอร์นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นการเรียนเยอะมาก น่าสนใจเนาะ เอาละครับ ผมมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของผมในการที่จะ ทำ smart farm นะครับ เริ่มต้นจาก smart farm เราก็ไม่รู้ว่า อีกสัก อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ 1 เดือน 2 เดือน 1 ปี 2 ปีเนี้ย มันจะใหญ่โตมากขึ้นขนาดไหนนะครับ ก็ต้องโปรดคอยติดตามชมนะครับผม วันนี้ผมก็ คิดว่า พูดอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> มึงจะอะไรพูดอะไรเนี่ยหนุ่ย มันไม่ลงทีเนี่ย โอเคแล้วผมขออนุญาตตัดจบเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ